กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยสามสิบบาทนะกับเกมมาจองเวรของเราเหมือนเดิมนะยังไม่หลับยังไม่จำมาขออนุญาตไปที่เบ็ดห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ ผมไม่ค่อยรู้จักเกมเท่าไหร่กับมาจองเว ไม่ใช่หรอกไอสัตว์กูไม่ค่อยอยากเล่นเกมอื่นไม่ใช่อะไรเล่นเกมอื่นมันก็ไม่ต่างกับมาจองเวหรอกคือเล่นมาจองเวได้ก็เล่นมาจองเวนี่แหละ ถึงจะเสียก็ช่างมันแล้วมึงเกลือที่หมายเลยไอสัตว์กูปั่นโอ้โหเฮียเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮียเดียวโอ้มึงยังไม่แตกเลยนะ เฮ้ยโอ้โหเฮีย โอ้โหกี่ทีวะนั่นน่ะเมื่อกี้น่ะกี่ทีวะนั่นน่ะเมื่อกี้น่ะกี่ทียังไรอยู่สี่เหลี่ยม เฮ้ยสี่เหลี่ยม เฮ้ยสี่เหลี่ยม เฮ้ย โอ้โห เสียดายสี่เหลี่ยมน่าจะเข้า อืมพ่อยอดชาย โหแล้วมันผมปั่นกี่ทีผมปั่นกี่ทีไม่ไม่ได้นับอะน่าจะมากกว่าสิบอยู่แหละ โอ้โหยังไม่แตกให้กันเลยไม่มีองค์ไม่มีอึกให้กันเลย บอยอดชาย ห้าไม่มาวะ มายังไงชาย สามแม่สามไม่มีสองก็ไม่ได้ เฮ้ยจังหวะนี้สามสามมาจังหวะนี้แล้วไหลห้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยห้ากลมห้ากลมไหลไปห้าขีดช่องแรกยังไง โอ้โห เฮ้ยมาเฉยโอ้โหพระเจ้าเอ้ยจังหวะนี้ไป อืมวายมาแต่ไม่ไหลเสียดาย โอ้โห ยังไงหนุ่มยังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่มยังไงล่ะ ยังไงล่ะชายยังไงล่ะ เอาหน่อย โอ้โหเกลือโอ้โหเกลือแล้วก็ แล้วก็ เอ้ยไม่เกลือว่าอย่างนี้สามกลมได้ไหลไปแล้วก็ห้า อืมนั่นเป็นห้าขีดว่ะไม่ใช่ห้ากลม น่าจะเป็นห้ากลมนะชายนะ มาจังหวะนี้ สองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามช่องแรกสามช่องแรกยังไงสาม โอ้โหนั่นเป็นสองนั่นจะเป็นสาม อืมเสียดายนิดเดียวอะไรวะ มาสามรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้าย อ่ะสองรอบสุดท้ายจังหวะนี้ อือหือแล้วก็หมดเลยวะ มารอบสุดท้ายแล้วมึง ยังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายยังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายอ่ะสองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามช่องแรกมาหรืออือหือ ไม่มีให้ลุ้นเลยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหสักนิดสักหน่อยก็ไม่ให้กัน สภาพโอ้โหร้อยสามบาท สิบบาทเลยกูมา อือหือ สองสองมาห้ามา อือหือมาผิดช่องว่ะชาย มาผิดช่องอ่ะชายมาผิดช่องอ่ะชายโอ้โหชายยังไงล่ะชาย สองกลมยังอือห้าขีดสวยจังวะ โอ้โห มายังไงชายมายังไงชายเอ้ามายังไงชายแล้วไหลอือ วายไม้ไม่ไหล โอ้โหชีวิตไอสัตว์ บทชีวิตแม่มันจะหนักหนาเลยไอ้เหี้ยโอ้โห เฮ้ย เอ้ยจังหวะนี้สองอือหือ สองกลมก็ไม่ได้สามกลมก็ไม่ได้ โอ้โหพ่อยอดชายโอ้โหยอดชายโอ้ยอดชาย อ่ะอือไม่ไหลเลยวะ สักหน่อยเถอะชายสักหน่อยเถอะชายโอ้โอ้โห ชายชายยังไงชายยังไงชาย ชาย พ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โห เฮ้ย พ่อหนุ่ม โอ้โหสัตว์เดียว เฮ้ยเออ โอ้โหเพิ่งจะมาแตกสภาพ อืม เอาเอาเข้าไป เฮ้ยโอ้โหเฮียเดียว โอ้โห กูเฮ้ย เฮ้ยห้าขีดห้าขีดเฮ้ย โอ้ อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โหพ่อยอดชาย เฮ้ย โอ้โห กูกำลังจะพูดเลยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยมาจองไอ้สัตว์อะไรวะ สภาพ เฮ้ยจังหวะนี้ อืมสามกลมไม่ได้ อืมอืมสามกลมและสองกลมและสามกลมและสามกลมเอ้ย เฮ้ย มาดิพอเจ้าชาย สักหน่อยเถอะมา กดสักหน่อยเถอะมา เกินสองร้อยก็ได้อะ โอ้โหโอ้โหเกลืออีกแล้วเกลืออีกแล้ว เอ้ยไม่เกลือจังหวะนี้ไปสองขีดสองขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามกลมช่องแรกยังไงสามกลมช่องแรกแล้ว ห้าเอ้ย ยัง โอ้โหภาษาจีน เอ้ยแตกอยู่พระเจ้าชายมา มายังไง มายังไงห้ารอบสุดท้าย มายังไงห้ารอบสุดท้ายจังหวะนี้ไหลอะไรไหลสามไปหนึ่งทีแล้ววายสองตัวอย่างนี้เอ้ยสองขีดไปสองขีดยังได้ไหลไปอีกหนึ่งทีแล้ววายสามตัวคู่กับอะไรเฮ้ยคู่กับห้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮีย โอ้โห เฮ้ย มาไหลไปสามอืมไม่มี สามรอบสุดท้ายยังไง สามรอบ สองรอบแล้วรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยวายหกตัวเฮ้ย วายโค้อย่างนี้ฮะกลมได้ไหลไปหนึ่งทีสี่เหลี่ยมช่องแรกยังไงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมาตามนัดวายคู่ของเขายังอยู่แล้วฮะเฮ้ย ห้ากลมช่องแรก ห้ากลมช่องแรกแล้ววายคู่อีกรอบหนึ่งห้าขีดจังไหลไปอีกหนึ่งทีแล้วสองขีด โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเฮีย มึงก็แตกให้กูเลยเถอะเออ เพิ่งจะมาแตกแล้วใจโอ้โห กูปั่นมาวันสองวันในเฮียเกลือชิบหาย โอ้สภาพเฮีย ไอไอตอนนั้นน่ะไอตอนที่มันลงไปเกือบเหลือเกือบร้อยป่ะ โอ้โหเฮียกูคิดจะกูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เฮีย โอ้โห คือกำลังจะพูดเลย ฟรีเกมเข้าโอ้สภาพ โอ้โหพอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผมโอ้ยเหี้ย เหี้ยยังเดือดเลยโอ้โหกูเล่นเองกูยังเหวอเนี่ยเหี้ย โอ้โห